Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee. Overload.
เอาโดนแล้วครับท่านผู้ชมครับโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับอุ้ย เอาอุ้ยดิ้นไปแล้วครับไม่หลุดครับไม่หลุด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 ครับ นี่ครับมาแล้วครับ
ออกไปอีกห่างไปอีกห่างออกไปหน่อย
สีชมพูครับ
ช่วยตัวเองนะครับอยู่ไกล
ฮะ
อยู่ไกล
อะไรนะ
หันไม่ได้หันกล้องไม่ได้จับกล้องหันมา
อ๋อ
ในคลิปด้วยอ่ะ
โอ้โห จะหันยังไงวะ นี่ครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับหายเลย
โอ้โหนู่นก็โดนแล้วครับนู่นโดนอีกแล้วครับ
ปล่อยนะครับ
ลากมาแล้ววายป๊อก นู่นครับนู่นก็โดนนะครับ เอาโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยอะไรวะหาเอาแต่คลิปตัวเองอะ
ตัวที่สองครับโอ้โหมาเป็นเรือโบ๊ทเลยดูดิ <laughs> นี่ครับ อ้าวหลุดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวล่วงแล้ว เอาดินมาหาอีกเกลียดแล้วดิ
นี่ครับ
Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow.
ตรงไหนครับตรงนี้เหรอ
By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee.
Overload.